จะมาผัดกบกันนะครับครับเราจะมาอะไรนะผัดกบกันนะฮะอะไรเชฟมาจากไหนฮะ
สายนักร้องสาย nu metal นะ
อะไรนะฮะ
นักร้องสาย nu metal นะ
โนเมชั่น ในชั้นชีต เอากะเพราแล้วก็คนดังคนดังครับผมคนดังคนดัง
คนดังคนดัง
ผมไม่ทันจังหวะนั้นเลยเนี่ย
เดี๋ยว
อ๋อเชฟมาจากนี่นะฮะ เชฟคนนี้ ศรีสะเกษครับผมมาเอง
ใช่
ศรีสะเกษบ้านเราครับพี่น้องกันสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์นะครับ
นา กบไข่เต็มท้องเลย
ดูแบบ กบแน่นๆคือ
ผัดน้ำมันหอมก่อนแล้วก็ไปไข่ผัดพริกทีหลัง
ใช่ป่ะ คั่วอันนี้เขาเรียกว่า เชฟมาจากศรีสะเกษ เชฟเขินนะ
ใส่ผงชูรส
ครับผม
ไม่ได้
อ๋อตื่นเต้นอ่ะโอเคโอเค
แฟดอันนี้แฟดแฟด
ไม่เป็น น้ำล้างครกด้วยทีนี้ใช่ไหมต้องมีไหม
ที่เด็ดนะที่เด็ดที่เด็ด
มาแล้วกลิ่นมาแล้วเนาะนี่ฮะ
ถ้าผมทำพริกแกงได้อยู่ได้นะ
เชฟยิ้มเลยว่ะ
ไม่อะไรยี่เชฟยังไม่ได้
นี่ควงกระทะครับผม ควงตะหลิวยังไง
เราได้เป็นไออ่ะผมกลัวกระทะ
นู่
ให้ผม
แบบที่โอ้โหรู้สุดกันเลยอ่ะ
ไม่ผมอันนี้วิดีโอมันจะเป็นอย่างนี้ ชัดอยู่ชัดแจ๋วเนี่ย เรากินโค้กกันเนาะ ตัดข้าวนะ
เออ
โอเคโอเค
ต้องบอกด้วยว่า กระทะนี้ไม่ใส่ชูรสบอก
ไม่ได้ไม่อร่อยตัดพริกก่อน
เราคั่วอยู่นะฮะ
เราคั่วมันสุกก่อนเสร็จปุ๊บเราไปพักเนื้อแล้วมาคั่วพริก
ส่วน คั่วแล้ว
หอมเทียม
ถ้าเราสุกเนี่ยเราต้องรออีกหลายวันเลยนะโอเคเนาะ
ใช่ อยู่วันอังคารแล้ว
วันอังคารแล้วเราต้องเคาะ3 ครั้งใช่ไหม เราเคาะ3 ครั้ง
เออ
โอเค นะเราเคาะ เนี่ย หอมเลยอะ เชฟมาจากศรีสะเกษเลยเชฟคนนี้ที่เด็ดเลยฮะยิงต้มไก่นะต้มไก่สุดยอดเลยครับคนนี้
ต้องเหรอ เนื้อมันสุกแล้ว ผัดกบแม่ไข่สูตรเด็ดครับเพื่อนกบแม่ไข่สูตรเด็ด นี่ครับ ผัดกะเพรากบสุดแซ่บ
โดนควันนะพี่เอาใหม่อีกที
ไข่ ไข่เต็มท้องเลย ข้าวปลาครับ
ยอดเลยระดับเชฟนั่นเนี่ยมาเอง ถุงมือเราไม่ใส่นะเพราะว่าเรามันกินด้วยกันอ่ะไม่อยากไปดราม่าอะไรเยอะนะฮะ
นี่ครับ ผัดกะเพรากบสุดแซ่บ
โดนควันนะพี่เอาใหม่อีกที
ไข่ ไข่เต็มท้องเลย
นี่นะครับ ผัดกบ สุดเนี่ยดูเนื้อแน่นแน่นแน่นดูดิกกระดิกกระดิกดิ ยอด
เอ้ยพี่ต้อมอะไรพี่ต้อมอะไรนะอย่างเงี้ย
เจี๊ยบ